ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีนะครับก็เข้ามาทักทายพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับเวลาเดิมก็เข้ามาทักทายกันนะครับเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับก็นะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับเรื่องของรู้สึกว่าบริษัทดิไอคอนนะครับดิไอคอนโอ้โหกำลังเรียกว่าร้อนแรงนะครับกำลังร้อนแรงเรียกว่ากำลังออกมานะครับ ทุกสายนะครับทุกสายนะครับก็ออกมาผู้เสียหายตอนนี้เห็นว่าผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็ มากฝ่านะครับ400นะครับเราก็ความเสียหายเนี่ยตอนนี้นะครับเกินหลัก100ล้านไปแล้วนะครับสวัสดีค่ะพี่สวัสดีครับคุณสิริการนะครับก็ถ้าเกิดความเสียหายเกิน100ล้านเนี่ยมันก็จะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณเมาส์ก็ถ้าความเสียหายเกิน100ล้านเนี่ยก็จะเข้านะครับคดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็จะเข้าได้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยต้องทำใจนิดนึงนะครับว่าโอกาสที่จะได้ทรัพย์ กลับคืนกับทุกคนเนี่ยน่าจะได้ยากนะครับน่าจะได้ยาก เพราะอะไรครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ทรัพย์สินนะครับที่ออกไปทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะแจกจ่ายไปเกือบหมดแล้วนะครับเกือบหมดแล้วนะครับโดยเฉพาะไปกับกลุ่มของ ที่ผมเรียกว่าแม่ทีม หรือตัวนำพาทีแรกอันเนี้ยนะครับมันจะมีการแจกจ่ายออกไปหมดแล้วเพราะไม่ต้องมากหรอกครับเอาหลักง่ายๆคิดหลักง่ายๆว่า มันจะออกไปไหมสมมติตัวเรานะครับสมมตินะเราเนี่ยมาสมัครกับบริษัทแล้ว เราอาจจะเสียไป 250,000 สมมุตินะครับเราจะเสียไป 250,000 แน่นอนครับไอ้ 250,000 ที่เราเสียไปอ่ะมันไม่ได้เข้าบริษัททั้งหมด 250,000 แต่มันเข้าไปที่แม่ทีม นะครับแม่ทีมที่มาชวนเรา ส่วนหนึ่ง แม่ทีมที่ขึ้นไปข้างบนแต่ที่จ่ายออกมา เป็นค่าแนะนำ ตามแผนที่เขาวางไว้นะครับเราเรียกเราแผนการตลาดเนี่ยตามแผนการตลาดที่วางไว้นะครับอาจจะสมมุติ 250,000 สมมุติถ้าเกิดว่า เป็น 30% ของ 250,000 ล่ะก็เป็นเงินเท่าไหร่แล้วถูกป่ะ ที่มันจ่ายให้กับแม่ทีมไป นะครับที่มันจ่ายให้กับแม่ทีมไปเพราะฉะนั้นเงินตรงนี้ไอ้เงินที่ทั้งหมดที่เป็นก้อนๆตรงนี้มันแตกไปอยู่กับแม่ทีมเนี่ยส่วนหนึ่ง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเกิดไม่ดำเนินการ นะครับแล้วยึดทรัพย์แม่ทีมด้วยไม่มีการสืบทรัพย์แม่ทีมด้วยโอกาสที่จะเอากลับมาคืนกับผู้เสียหายเนี่ยอันนี้จะยากนะครับเพราะอะไรครับเพราะบริษัทเนี่ยแน่นอนครับได้รับเงินมาก็จ่ายไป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 ก็เหลือแต่เฉพาะส่วนหนึ่งที่อยู่กับบริษัทไปจ่ายเป็นค่าสินค้ามั่งไปจ่ายเป็นค่าส่วนก็เพียงเป็นกำไรนะครับที่อยู่แต่ถามว่าไอ้กำไรที่อยู่มันเยอะไหมเยอะเพราะว่าอะไรครับก็สมมุติว่า หลักเนี่ยนะครับสมมติปีหนึ่งขายได้ 5,000 ล้านถูกป่ะกำไรอยู่ที่บริษัท 10% ก็คือ500 ล้านแล้วอะถูกต้องไหมฮะกำไรของบริษัท 10% ก็คือ500 ล้านแล้วแต่อย่าลืมนะรับมา 5,000 ล้านนะผู้เสียหายนี่คือ 5,000 ล้านนะแต่อยู่ที่บริษัทแค่500 ล้าน แล้วอีก 4,500 ล้านไปอยู่ที่ไหน นะครับขายของ เกินราคามากนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับในการขายของเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าต้นทุนของสินค้าเหล่านี้นะครับสินค้าอาหารเสริมเนี่ยผมบอกเลยครับต้นทุนไม่ถึง 30% ครับ ต้นทุนไม่ถึง 30% นะครับต้นทุนไม่ถึง 30% ส่วนใหญ่ก็คือสินค้าราคาหลักร้อยสมมุตินะครับสินค้าราคาสักร้อยเนี่ยเขาก็จะบวกเป็นสินค้าราคาขาย500 500 600อะไรเงี้ยขอให้ได้รับโทษจริงๆหลอกแบบลูกโซ่ ถามว่ารับโทษไหมเนี่ยมันก็น่าจะรับโทษแต่อย่าลืมนะครับโทษของประเทศไทยสูงสุดมันกี่ปี นะครับสองก็คือครับยังไงครับสุดท้ายแล้วนะครับก็ลดหย่อนผ่อนโทษก็ไม่ กี่ปีอะเดี๋ยวก็ได้ออกมาสอบถามครับเรื่องกฎหมายการพนันเรื่องจริงไหมเรื่องจริงครับคุณเล็กนาเหล่านะครับเรื่องจริงครับกฎหมายการพนันเรื่องจริงครับเล่นได้ตั้งแต่6 โมงยันเที่ยงคืนนะครับที่ออกมาแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับต้องให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนนะครับยังไม่ได้แต่ว่ามีออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับผ่านครม.ผ่านครม.นะผ่านครม.เรียบร้อยแล้วครม.อนุมัตินะแต่ว่าต้องผ่านขั้นตอนอีกนะครับต้องผ่านขั้นตอนอีกยังไม่ได้ออกมาใช้ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่ออกมาตอนนี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับที่ผมดูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับในการออกรายการอะไรทั้งหมดเนี่ยทุกรายการเนี่ยจะพุ่งเป้าไปที่บริษัทมาพุ่งเป้าไปที่บอสทั้งหมด แต่ ละทุกรายการเลยยังไม่มีใครพูดถึงเหล่าแม่ทีมตัวแม่ทีมหรือคนที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นระดับเนี้ยไม่มีการพูดถึงเลย กลายเป็นว่าเอาคนเหล่านี้กลายมาเป็นผู้เสียหายเสียด้วยซ้ำ ไม่น่าจะนำมาใช้โจรจะเยอะ <laughs> ไม่น่าจะนำมาใช้โจรจะเยอะ นะ เห็นด้วยครับนะครับอันเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่า ขนาดว่าวันนี้ผมไปที่ผมดูรายการโหนกระแสมีอยู่คนหนึ่งลองคิดดูว่าลูกทีมเขาเป็นเครือข่ายเขานะ เครือข่ายของเขาเนี่ย นะครับใต้องค์กรเขาเนี่ย 2,000 กว่าคน มียอดขายหลักร้อยล้านบาทนะครับหลักร้อยล้านบาทนะครับหลักร้อยล้านบาทฟังดูหูเยอะไหมหลักร้อยล้านบาทจนเขาได้รถเบนซ์ นะครับจนเขาได้รถเบนซ์บริษัทให้รถเบนซ์นะครับแต่ถามว่ายอดขายของเขา100ล้านบาทเนี่ยแน่นอนครับไอ้100ล้านบาทเนี่ยมันเข้าบริษัทแต่เขาไม่ได้บอกหรือเปล่าว่าไอ้100ล้านบาทมันจ่ายมาที่ใครอีกนะครับคิดว่าระบบราชการไทยแบบนี้จะทำอะไรพวกนี้ได้จริงถึงจับก็แค่ชื่ออยู่ในคุก ตัวออกมาเที่ยวนะครับ <laughs> ก็ ถ้าคิดอย่างนั้นก็ต้องว่าตามนั้นแหละครับแต่ผมว่า ส่วนใหญ่นะครับ ผมว่าอยู่ในคุกจริงครับแต่อาจจะอยู่สบายกว่าคนอื่นนะครับเพราะถ้าบอกว่าวันนี้นะครับถ้าบอกว่าถ้าวันนี้นะครับบอกว่าเฮ้ยตัวอยู่ในคุกแล้วสามารถออกมาได้แล้วคำถามคือทำไม เปรมชัยที่ยิงเสือดำ ถึงต้องอยู่ในคุก จนพ้นโทษจนได้รับการพระราชทานโทษจนหลุดออกมาทำไมไม่ออกไปอยู่ข้างนอก นะครับถ้าเข้าสู่กระบวนการลงอยู่ในคุกแล้วผมก็คิดว่ามันก็ต้องอยู่แต่อยู่ในคุกอยู่แบบไหนเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งสวัสดีครับท่านนรบสวัสดีครับจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งจะอยู่แบบสบายกว่าคนอื่นจะอยู่แบบไอ้นี่กว่าคนอื่นจะกินดีกว่าคนอื่นอะไรคนอื่นอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมว่า สำหรับผมนะสำหรับผมผมมองว่า มาอยู่นอกคุกเนี่ยไม่น่าจะเป็นไปได้นะ สมัยชม้อยอยู่แต่ชื่อ สมัยชม้อยอยู่ แต่ชื่อผมก็ไม่ได้ไปติดตามนะครับเพราะช่วงนั้นก็ไม่ได้มีโลกสื่อสารครับไม่ได้มีโลกโซเชียลไม่ได้มีเหมือนตอนนี้ครับนะมันคนละอย่างกัน ก็สั่งกับข้าวได้อะครับ <laughs> ใช่ครับนะครับก็อย่างที่บอกว่าอาหารก็อยู่ดีกินดีนะที่นอนก็อาจจะได้นอนดีกว่าคนอื่นเขาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเพราะอยู่ภายในเราไม่ได้รู้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสมัยเนี้ยนะครับมันแตกต่างจากสมัยก่อนนะครับสมัยนี้แตกต่างสมัยก่อนตรงที่ว่าสมัยนี้เราอยู่ในยุคของโลกสื่อสารยุคของโลกอะไรนะเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะจู่ว่าจะให้ นักโทษออกมาอยู่ข้างนอกโดยที่ให้ไปเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะยังไงก็ต้องมีคนเจอต้องไกลต้องมีคนเห็นเกิดมีการถ่ายรูปได้เจอเกิดลงคลิปได้อะไรคลิปได้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องช่วยนะครับบ้านชะม้อยยังอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ครับนะครับ บ้านชะม้อยยังอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ครับนั่นแหละครับ ที่ผมต้องย้ำเรื่องนี้นะครับก็ไม่อยากจะให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมองข้ามเรื่องของแม่ทีมเพราะอะไรครับเพราะแม่ทีมเนี่ยนะครับคือตัวสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ นะบริษัทก็เป็นส่วนหนึ่งแต่แม่ทีมส่วนสำคัญฝ่าเพราะอะไรครับเพราะแม่ทีมเนี่ย เป็นตัวที่ไปหา นะไปเชิญชวนไปพูดจาเชิญชวนแล้วเป็นคนที่อยู่ในขบวนการทั้งหมด ในการเกลี้ยกล่อม เพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้ลงเงินเยอะๆเพื่อตัวเองจะได้ผลต่าง เยอะๆเพราะฉะนั้นตัวแม่ทีมนะคือตัวสำคัญแต่วันนี้นะครับจากข่าวที่ออกทั้งหมดเนี่ยไม่ได้พูดถึงแม่ทีมแถมเอาแม่ทีมเนี่ย มาเป็นผู้เสียหายเสียด้วยซ้ำ เอาแม่ทีมมาเป็นผู้เสียหายเสียด้วยซ้ำเพราะจริงๆคือ สำหรับผมผมมองว่าวันนี้ถ้าจะกำจัดคนเหล่านี้ได้ต้องเอาแม่ทีมครับแล้วแม่ทีมเหล่านี้นะครับถ้าไม่ได้โดนกำจัดไม่ได้โดนอะไรครับพอบริษัทนี้ปิดตัวไปบริษัทนี้โดนจับไปอะไรไปปุ๊บเดี๋ยวจะมีบริษัทเกิดใหม่ทันทีก็ไอ้พวกแม่ทีมพวกนี้แหละครับไปเซตระบบให้ไปทำระบบให้ไปอะไรให้นะครับ จะไม่ทำเองจะไม่ออกหน้าเองแต่จะไปเซตระบบให้ไปทำอะไรให้ก็ทำแบบนี้แหละครับเชิญชวนแบบนี้เวลาเกิดปัญหาปุ๊บก็บริษัทรับไปพวกแม่ทีมก็รอดตัวแล้วก็บอกว่าตัวเองเสียหาย ตัวเองเป็นผู้ เป็นผู้เสียหายตัวเองเป็นผู้โดนกระทำหรืออะไรเงี้ย แต่คำถามคือเราลองคิดหลักง่ายๆเราลองไปฟังนะครับที่รายการโหนกระแสมีแม่ทีมคนหนึ่งมาออกแล้วบอกว่าตัวเองเนี่ยมีองค์กรใต้ร่าง 2,000 คน นะครับมียอดขาย100ล้านนะครับใต้องค์กรเขานะมียอดขาย100ล้านจนเขาได้เบนซ์อ่ะ จนบริษัทมอบเบนซ์ให้แสดงว่าถ้าบริษัทจะมอบเบนซ์ให้แสดงว่าเขาต้องมียอดขายแล้วยอดขายที่เขาได้จากองค์กรเขาตามแผนการตลาดเท่าไหร่ เขากลับไม่พูด แต่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย เขากลายเป็นผู้เสียหาย คำถามคืออันนี้ไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับ เขาพูดประเด็นเดียวก็คือว่าประเด็นที่บอกว่าเนี่ยเขาได้เบนซ์นะครับแต่เวลาเขาทำยอดไม่ได้อะไรไม่ได้บริษัทก็มายึดเบนซ์เขาคืนอะไรคืนอันนั้นก็คือเป็นข้อตกลงเขาแต่ผมอยากจะให้มองว่าแม่ทีมคนนี้ มีองค์กรใต้องค์กร 2,000 คนถูกป่ะตามแผนการตลาดของดิไอคอนเนี่ยแม่ทีมคนนี้ ได้รับค่าคอม จากใต้องค์กร เท่าไหร่ รับไปเท่าไหร่ ถูกต้องไหมฮะเขาได้จริงแต่แม่ทีมหรือหัวแถวครับ คือจริงๆงี้ครับต้องบอกก่อนว่า ได้จริงแต่แม่ทีมหรือหัวแถวครับทั้งแม่ทีมทั้งหัวแถวได้หมดครับนะครับได้หมดครับเอาหลักง่าย